โอเคครับผม
อยาก
เจอ
ใคร
เอางี้ดีกว่าไม่ได้อยากมีใครแต่ว่าอยากให้คุณอะเจอมาฝั่งนี้หน่อยได้ไหม
อ๋อ
ได้ถ่ายรูปของคนนิดนึง เราจะได้แบบ ออเราเดี๋ยวมา
ตรงนี้ใช่ไหม
ตลอด
โอเคเราโอเค
มา มาตรงนี้
ครับผม
อะไรนะ
เราสองคนรอ
โอเค
อยู่ก่อนอยู่ก่อน
ไม่ ถ่ายก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อน
อ่ะเราที่ตรงกลางตรงกลาง
ครับผม
บ้านตรงกลางบ้าน
เอามา
จริงๆอะ เราก็สบายใจอะ
เออ
เย็นว่า เย็นว่า เย็นว่า
รักไหม รักไหมวะไม่กล้าตอบเลย
รักไหม
รัก
รักไหม รักไหม รักไหม
รัก
ครับ แข็งแรงเนาะสี่คุณไหน ปกติเคยมีโอกาสได้มาร่วมงานกับโตโยต้าป่ะ
เคยมีครับ ใช่ครับ
เคยครับเคยไปอีเวนต์แต่ว่าไม่เคยมาลงไม่เคยไปลงสนามดูว่า
อืม
ครับผมไปถ่ายรายการ
ชอบไหมชอบ speed ไหม
speed เด็กๆชอบนะโตขึ้นเริ่มกลัว
กลัว
กลัวความเร็ว แต่ถ้าในสนามไม่เป็นไรครับแต่ว่าตรงถนนไม่ได้
ตัวชอบไหม
ชอบมาก
ชอบ drift ไหม
โอ้ย drift ตลอดครับตอนเช้า
ผมเชื่อไหมว่าภายในแว่นตาดำที่ ผมยังอ่านสายตาพี่ออก
เคมีคุไปแล้วนะ
ครับ
เอาเรื่องหกแล้วใช่ไหมตอนนี้เลือก 48 คน อ่ะสุดท้าย อยากจะฝากอะไรถึงแฟนคลับคุณที่เขามาบางคนมา6 โมงเช้า
ใช่เขารอมานานมาก
ก็ อยากขอบคุณอีกเช่นเคยครับก็ทุกคนที่ผมรู้แล้วทุกคนก็ดูรอ แต่ขนาดวงนอกผมยังเห็นยังพักกันเลยแล้วก็ข้างในก็น่าจะแน่นอนขอบคุณที่มาดูพวกเราให้กำลังใจเรานะครับขอบคุณนะครับ
ผมก็ขอบคุณทุกคนเหมือนเดิมนะครับที่แบบว่ารู้ว่าถ้าเกิดเราทุกคนมาเยอะเราจะมีความมั่นใจแล้วก็สนุกไปกับทุกคนก็ดีใจครับที่ทุกคนมาให้กำลังใจพวกเราแล้วก็สนุกไปกับพวกเราทุกๆงานที่มานะครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้อยู่ด้วยกันตรงช่วงเทศกาลที่มันจะสิ้นปีแล้วครับผมดีใจมากครับ
ดังๆให้กับหยิ่นและวอร์ และก็ถึง moment สุดท้ายของ Toyota Gazoo Racing Festival แล้วนะจ๊ะ
ถูกต้องจากวันนี้นะคะ เราเจอกันที่นี่นะคะกรุงเทพมหานครที่ประเทศไทยของเราในปี 2023 ค่ะคุณพีเค
ครับผมต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับและขอบคุณทีมงานที่รู้ว่าเหนื่อยกัน